จะบอกว่ามันเหมือนไอติมละลายไหมก็ไม่ใช่เพราะมันแน่นกว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมอคค่าด้วยเครื่อง slushy กันนะครับผม อย่างแรกเลยครับ เราก็ต้องเอา slush dark chocolate ก่อน
dark chocolate ใส่ก่อน
นะครับผม
โอเคมาอันนี้เราทำเมนูโดยการแบบว่ามาแอบกดก่อนนะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอทางหน่อยครับนี่เป็น dark chocolate ครับผมมอคค่าก็ต้องมีมีช็อกโกแลตแล้วก็ต้องมีกาแฟนะครับผมว่า
อ่า
slushy กาแฟ
ซึ่งอันนี้คือ slushy รสอะไรครับพี่พิม
อันนี้รสกาแฟเลยครับ
รสกาแฟเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะให้รสกลิ่นกาแฟเลยนะ
ใช่ อ่าแน่ได้แล้วครับ
อ่า นี่เพื่อเพิ่ม texture
ใช่เพิ่ม texture
ในเครื่องดื่มแก้วนี้นะครับ แอลมอนด์
ใช่ใส่อัลมอนด์แครกเกอร์อ่ะ
โอเค
อ่ะ
โหน่ากินมาก
แล้วเพื่อความสวยงามเรา
เป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ อืม เฮ้ยเนื้อมันครีมนวล จะบอกว่ามันเหมือนไอติมละลายไหมก็ไม่ใช่เพราะมันแน่นกว่า
อืม
มัน smooth กว่ามันดื่มได้จนหมดมากกว่า
อันนี้มันลบประมาณ สิบแปด องศา
อ่า
ใช่
โอ้ยดีครับดีดี
ต่างกับ Slurpee ทั่วไปไหมพี่
อืม ไม่มีเกล็ดน้ำแข็งเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย เนื้อเนียนเหมือนอย่างที่บอกมันเหมือนไอศครีมแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่หนาแน่นเท่าเออเป็นไอศครีมที่เป็นครีมครีมหน่อย
อ่า
ดื่มง่ายๆ ถ้าจริงๆปักดอดปักหลอดดูดได้เลย
อ่า อันนี้มันเรียกว่าการทำแบบ cold cream
อ่า
ใช่เครื่องที่สามารถทำได้
ครับ
สี่ แบบทำ granita เชอร์เบต cold cream แล้วก็ถ้ารุ่น
อืม
top ทำ soft serve ได้เลย
โอ้
ใช่
ขอทำกานิต้าก็ได้ด้วย
ใช่แล้วก็อูโกลินี่เป็นแบรนด์สลัดอันดับหนึ่งของโลก
อื
ในอิตาลี
ม ครับ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับมัน